สวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมาหาน้องมะลิครับครับน้องมะลิกับฝันมาผียายทวดครับผียายทวดค่ำเป็นลอยมาบอกเลขน้องมะลิจะเป็นเลขตัวไหนจะสองตัวหรือสามตัวเรียวบ่าวเตี้ยจะพาไปฟังเรื่องเล่าวความฝันของน้องมะลิพร้อมๆกันครับ ครับบ่าวเตี้ยเดินทางมาหาน้องมะลิมาถามเรื่องราวความฝันของน้องมะลิน้องมะลิฝันจังได
ไปเลย
น้องมะลิน้องมะลิมะลิจ้าก่อนไปจ้าน้องมะลิฝันอะไรลูก
ฝันว่ายาย
ยายลูก
เข้ามาบอก
ยายคำยายคำมายายคำเป็นยายทวดบ่ยายทวดของน้องมะลิคนที่เสียชีวิตบ่ยายคำโอ้ยายคำมาหาน้องมะลิ
ใช่
จะมายังไงลูกยายจะมาอย่างแกเดินมาหรือลอยมา
จะลอย ลอย
โอ้ยายลอยมา มาน่ากลัวไหม
ไม่
มาก็มาหาน้องมะลิเลยบ่ฮะ
ใช่
โอ้ยายมาหาน้องมะลิแล้วยายว่าไงล่ะมาหาน้องมะลิถามไหมถามน้องมะลิไหม
ถามว่ามารีเออยายมาแล้ว
โอ้ยายมาแล้วบอกโอ้ยายว่ายายมาหาน้องมะลิว่ายายมาแล้วแล้วน้องมะลิถามยายไหม
ไม่
อ้าวทำไมไม่ถามยาย
อ๋อหนูถามว่ายายมาทำอะไร
โอ้ยายมาทำอะไรโอ้น้องมะลิได้ถามตัวเลขกับยายไหม
ถาม
ถามว่าไงล่ะถามยายถามยายว่าไงนะถามถามยาย
ถามว่ายายจะมาบอกเลขอะไร
โอ้ถามว่ายายจะมาบอกเลขอะไรโอ้แล้วยายบอกเลขไหมล่ะบอกกับตัวไหนลูกบอก เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี
เออ
ตัวไหนมั่งที่มีมีตัวไหนที่ว่ายายบอก
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้าบอกสามตัวเลย
ใช่
โอ้บอกสามตัวสี่ห้าเก้าโอ้ยายบอกสามตัวเลยโอ้ยายมาให้เลขสี่ห้าเก้าแล้วยายก็ไม่พูดอะไรเลยบอกยาย
อืม
ฮะ
ยายไม่พูดอะไรมาก
โอ้ยายไม่พูดอะไรมากมาหาเสร็จก็มาบอกเลขแล้วก็ไปเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วไปไหนอีกยายเรานะ
กระเป๋า
กลับบ้านของยายอืมแกมาเนี่ยแกจะมาบ่อยไหมมาหาน้องมะลิ
ไม่เท่าไหร่
โอ้แกจะมาบอกแต่หวยใช่ไหม
ใช่
โอ้เคยเห็นหน้ายายไหม
เคย
ฮะ
เคย
โอ้แต่แกเสียชีวิตนานแล้วเนาะยายเคยเห็นอยู่เอาละบ่าวเตี่ยมาถามเรื่องราวความฝันของน้องมะลิน้องมะลิก็ฝันว่ายายทวดคนที่เสียชีวิตมา มายังไงลูก
ลอยมา
ลอยมามาให้เลข ตัวไหนลูก พูดชัดๆให้ เอฟ ซี หน่อย
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้าครับเอาไปลองเมืองนะครับ ตัวเลขของน้องมะลิครับเป็นแนวทางรัฐบาลกินแบ่งครับงวดประจำที่หนึ่งตุลาหกเจ็ดครับ ครับเดี๋ยวบ่าวจะไปเขียนในสมมติให้ท่านผู้ชมไปแคปหน้าจอเบิ่งครับ ตัวเลขของน้องมะลิครับ ขอบคุณน้องมะลิมากๆครับ ที่แบ่งปันตัวเลขให้ เอฟ ซี จ้า
เสร็จยัง
ครับบ่าวจะเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องมะลิครับน้องมะลิกับฝันว่าผีเกถวดค่ำครับลอยมาบอกเลขน้องมะลิครับ ครับสี่ห้าเก้าครับหมุนนะครับหมุนเนาะสามตัวนี่ครับสี่ห้าเก้าห้าเก้าเก้าห้าห้าสี่สี่ห้าเก้าสี่สี่เก้าครับเอาปากกามาจดไว้ครับแคปหน้าจอไปครับครับความเสียส่วนบุคคลโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับบ่าวเตี่ยสามตัวตรงมาติดตามตัวเลขกับน้องมะลิเลขสามตัวฝาก เอฟ ซี ก่อนประจำวันที่หนึ่งตุลาหกเจ็ดครับเป็นแนวทางครับครับบ่าวเตี่ยทำมาต้องก็ขอให้ทำให้งานมีโชคมีลาภเฮงๆมันหวานรวยๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเตี่ยสามตัวตรงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ